ค่ะมาร่วมง,งานกัน,น,นอีกครั้งในคณะบ้านใหม่เป็นไงบ้างตื่นเต้นค่ะตื่นเต,นต,นต้นเหมือนเดิมทุกๆครั้งที่เราได้เริ่มต้นผลงานใหม่ๆยิ่งแบบอ่ะอันนี้ดีหน่อยที่เราได้เริ่มกับเคมอย่างน้อยเราเราเคยเจอกันเราเคยเราเคยเล่นหลายๆโปรเจกต์ด้วยกันเรารู้จังหวะก,กันแล้วกันและอ่ะมันมันง่ายขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังตื่นเต้นเพราะคาแรคเตอร์นี้ในเรื่องนี้ค่ะมันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆทั้งตัวมุกเองแล้วก็ตัวเคมองด้วยค่ะ จะเป็นความยากในในแนวนั้นที่ทําให้เรารู้สึกตื่นเต้นครับคือก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับเราสนิทกันอยู่แล้วครับเรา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 เป็นเพื่อนกันเราเจอกันตลอดอยู่แล้วแล้วพอ,พอแบบในช่วงในช่วงสัญญาของเราก็อยู่ใกล้กันอยู่แล้วแล้วพอออกมาเนี่ยเราก็พยายามหาอะไรที่มันมันเหมาะสมกับเราแหละแล้วก็ปรึกษากันเรื่อยๆอยู่แล้วครับมันก็เลยไม่ได้มีอะไรที่ต้องแบบคิดมากในเรื่องของการตัดสินใจร่วมกันกอยากมาที่ก็ก<ๆ>็คุยกัน ใช่ครับก็มีปรึกษากันแหละครับกับกับผู้ใหญ่ด้วยปรึกษากันคือจริง,รงๆเราก็มีการคุยกันตลอดค่ะว่าว่าแนวโน้มเออเราคิดยังไงหรอในอนาคตนู่นนี่นั่นทั้งปรึกษาผู้ใหญ่เองปรึกษาตัวเราเองหรือให้ความคิดเห็นซึ่งซึ่งกันและกันเองอะไรพวกนี้เราเรามีกันตลอดอยู่แล้วค่ะแ้่ถามว่าเราคิดว่าเราจะมาเจอกันไหมเราก็ไม่ได้คิดนะครับถ้าถ้าพูดแบบตรงๆเลย พอมาเจอก็คือโลกเพราะพอมาเจอก็แบบมันเลยสบายค่ะคือทุกอย่างระหว่างทางจริงๆมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาค่ะคือมุกก็โตไม่ใช่โตมาคือมุกก็ออกมาก่อนนะช่วงนึงเข้มก็เวลามันไม่ได้ตรงกันระหว่างทางมันก็แบบมีการอ่ะผ่านโปรเจกต์นี้มาจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทุกอย่างมันมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาอ่ะจนสุดท้ายมาเคาะที่เขาเราก็รู้สึกอ่ะ โอเคสบายใจและอย่างน้อยเราเรารู้จักกันแล้วเราก็ไปในทิศทางที่ดีได้ใช่คาดหวังไหมหรือว่าทุกคนคาดหวังแหละคาดหวังให้ให้ทุกอย่างมันดีผลงานแลีนอนาคตมันออกให้ให้มันออกมาดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่กดดันตัวเองค่ะมุกก็อยากให้ให้ทุกทุกอย่างมันดีที่สุดเราทําเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราสามารถได้ไม่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงมุกเชื่อว่า ท,ทุกคนความตั้งใจของเราที่อยากจะให้โปรเจกต์นี้ออกมาดีก็คาดหวังครับอายุก um> ็เริ <h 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 ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยรู้สึกว่ามันมันเราก็ยังทําอะไรยังสามารถทําอะไรที่มันแตกเขาเรียกว่าอะไรแตกต่างจากสิ่งที่ ใช่ก็คาดหวังก็คาดหวังครับคาดหวังคาดหวังคาดหวังครับก็อยากอยากให้งานที่เราได้รับครั้งนี้มันออกมาดีครับเาถามทางผูได้เซ็นช่วงวันคะรว่าเป็นอิสระเช่นครับเซนครับค่ะต้องบอกว่าด้วยด้วยโปรเจกต์นี้ค่ะเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆแล้วก็ตรงกับสิ่งที่เรามองว่าเฮ้ยเราเราอยากหาประสบการณ์จริงๆ แล้วแล้วมันมันหาย,ยากมากๆที่แบบไอ้วันหนึ่งเราเราจะได้แบบได้เล่นโปรเจกต์ที่ใหญ่แบบนี้ได้เดินทางไปต่างประเทศได้โฟโปรดักชันกับต่างประเทศและร่วมสแสดงกับนักสแสดงต่างประเทศอีกซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วมันก็ยากกับเราจริงๆแล้วเราก็รู้สึกโอเคเราเราอยากได้เราอยากเล่นเราอยากแบบเราอยากลองกับประสบการณ์นี้เราก็เลือกตัดสินใจที่จะเซ็น ก็อย่างที่อย่างที่พี่ป้อนบอกนะครับว่าโปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์อินเตอร์เนชั่นแนลเพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เข้ามาซึ่งถ้าเราไม่รับไว้มันมันก็น่าเสียดายเพราะฉะนั้นการที่จะได้เล่นเราก็ต้องเซ็นัสญญก็เหมือนเราโตด้วยกันแหละค่ะ คือมันมีโอกาสมา,ามามาให้เราเราก็เต็มที่กับมันก็เร,เราก็เราก็เติบโตไปด้วยกันตามเส้นทางนี้เราก็มีเป้าหมายของเราอย่างชัดเจนว่าคือ<ม>เราก็โตกันแล้วนะคะเราก็เลือกเลือกกันประมาณนึงว่าเอ้ยเราอยากเล่นแบบไหนในในวันที่เราเดินออกมาเป้าหมายของเราจริงๆคือเราเราอยากลองอะไรใ<ม>หม่ๆปับจริงๆท่เท่านั้นเองอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยโอเคมันตอบโจทย์ เราก็เลือกที่จะลองเดินไปในเส้นทางนแบบใช่ครับคือพอมาที่นี่เนี่ยต้องเล่าในเรื่องของภาพรวมนะครับว่าอิสระทางความคิดของที่นี่เนี่ยให้เราได้เยอะมากๆซึ่งเราก็ถือว่ายังเป็นคนรุ่นใหม่อยู่ยังไม่ได้แบบ อยู่ในเจนอืนอะไร <S <S ใช,ใช่ใช่พอพอมาที่นี่เราก็มาคุยกันในเรื่องของถ้าเกิดว่าผมอยากทํางานแบบนี้เป็นยังไงบ้างมันพอเป็นไปได้ไหมผมมีแนวคิดในเรื่องของการทํางานของตัวเองเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้พี่พี่พอโอเคไหมสําหรับที่นี่อะไรเนี่ยครับซึ่งที่นี่เขาก็ปล่อยว่าถ้ามีโปรเจกต์อะไรที่อยากจะทําอยากจะเล่นอยากจะลองมาแคสติ้งดูมาคุยกันดูอะไรอย่างนี้ครับมันก็มันก็ค่อนข้างที่จะ เราเลือกที่จะทํางานได้ว่าเราอยากจะทําอะไรเพิ่มเติมในในอนาคตของตัวเองในข้างหน้าว่าจะเป็นแบบไหนงว่ไหมส่วที่อยาทกทำในหัวคือเป็นปหมดยเยอะครับเยอะครับเพราะว่าช่วงเวลามันมันสั้นอนะ่ะพอเราได้เจออะไรที่ที่มันตรงกับสิ่งจริตเราหรือว่าความต้องการของเราจริงๆมันก็ค่อนข้างที่จะเดินไปข้างหน้าเรื่อยเรื่อยๆืๆ่อยอะไรอย่างเงนะี้ย ไปจบมน่านที่ผ่านมามึงเข้มของบัวก่อนซะเต่อ Happy Birthday my friend ใช่ใช่ใช่แต่ไม่ไม่หายแล้วนะวันนี้ไม่มีไม่ใครหายนะฮะใช่ก็ก็เบิร์ดเดย์ครับก็เบิร์ดเดย์ซึ่งวันนั้นเราเราค่อนข้างยุ่งเพราะว่าไปรับบริจาคเพื่อส่งไปให้กับพี่น้องกับพวกพี่กล้องอะไรเงี้ยครับก็กก็จำได้แหละจำได้ในทุกๆปีแต่ว่าช่วงจังหวะมันอาจจะช้าไปหน่อย ก็เบอร์เดย์ทุกๆปีปีนี้น่าจะเป็นปีที่หกล้วมีรูที่รูปอยู่ในไอจีเขาทุกปีค่ะรูัจะนาสดขึ้นเรื่อยๆน่าจะมุกน่าจะเยอะที่สุดแหละไอจีของีจริงไอจหนูก็เหมือนกันมีแล่รูปเขาเนี่ยขอบคุณค่ะปีปีหนึ่งไปไม่ได้เลยคงแปลกเถ้าไม่มีัะหวงไหมก็คงแปลกใจนิดนึง ผม <Stars S 2> ผมคงไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วน <c oughs> ี่ออกไปว่าเฮ้ยมันเราเราคือบ้านเนี่ยเราในวันสําคัญเนี่ยจริงๆช่วงเวลามันมันพิเศษหมดแล้วครับพอมันเป็นวันสําคัญเราก็รู้สึกว่าเรามันมันจาไปแล้วมันอยู่ในเมมโมรีของเราไปไปทั้งหมดแล้วอะไรเงี้ยมันมันแทบจะเป็นกล้ามเนื้อที่มันทําเองโดยอัตโนมัติของตัวเองอะไรเงี้ยไม่ต้องทวงคน้าสดมีอันตรตก่อน ไม่โอ้โหโอ้ดูเห็นหนูยังช็อกเลยรูปนั้นหนูแบบเข้มหน้าสดขอบตาดำปากแห้งดูแบบเข้มแต่ผมชอบผมชอบคือผู้หญิงอะส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าไม่มั่นใจในเรื่องของฉันมั่นใจไม่งั้นฉันจะหน้าสดไปทำไมใช่นี่ไงก็เลยเอาความมั่นใจตรงนี้มาลงให้ทุกคนได้ดูไม่ใช่คือมันก็เนี่ยวันนั้นอะถือกล้องอย่างนี้เลยแล้วก็หนูยังจำจอดได้คนน้าอยู่ ผมถ่ายถึงโตอยู่แล้วผมก็กบมุ้ง็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมผมยอยู่ขันบันไดไม่ได้เตี้ยวผมอยู่ผมอยู่ขั้นบันไดที่สูงกว่าแล้วก็ถ่ายแล้วผมก็มองมาแล้วผมก็สะกิดแล้วกดถ่ายพอดีซึ่งก็เป็นรูปเดียวที่ใช้ได้นี่แหละวันเกิดนี่คือรูปวันเกิดไม่เราจอผมไม่ค่อยฟิลเตอร์อู่แล้วใช่ผมก็เดขนาดแบบว่าหน้าสดฟิลเตอได้อดสวยอยู่แล้ว สวยแล้วผมพูดมาหลายปีมากผมชมคำว่าสวยเนี่ยแบบหลายปีมากๆแล้วสวยสวยสวยจะขอไรได้ยังไงคะหนูโอเคหนูแค่ตกใจแวบแรกหนูแบบเฮ้ยมันเอารูปนี้จริงๆเว้ยอะไรอย่างเงี้ยพราะดแล้ววัน้วม่แน่ใจแล้วว่ารูปผมที่อยู่ในโทรศัพท์มุกอะไอ้รูปไม่ดีมันจะออกมาทั้งหมดปกติหนูจะเก็บไว้เพราะหนูรักษาภาพลักษณ์เดี๋ยว ไม่ทันละไม่ทันละเล่นดูก็ลงรูปดีๆทั้งนั้นแหละรูปผมไม่ดีตรงไหนก็รูปแบบเออนอนอยู่ในกองอ้าปากอะไรย้อยอะไรอย่างเงี้ยเออนอนในกองนอนในกองไม่ลงรูปนั้นจะไม่ลงอืมกอดหมอนี่มีหมดพื่อแทนก็อยู่ ยกามูก็ยเป็นแ้ค่ะก็เป็นแบบนี้ตลอดฟังกปีมันมันเป็นยังไงบ้างฟัูเราหรือว่าฟัเป็นเพื่อนขอี่มัเป็นยังไงบ้างก็เป็นแบบนี้เลยครับอรลเอียดอละเอียดอเ่าอเ่าขอเล่าขอเ่าขอเ่าอเบอก่เานะว่าที่ขโมยไมค์เขามาผมจะประกาศให้ทุกคนได้ทราบว่าพี่ไม่ต้องพูดชื่อสื่อโอเคเรามองหน้ากันก็พอโอเคโอเค ไม่รู้ว่าตอนนี้หาเจอหรือยังนะตอนนี้ไม่มาด้วยความสนิทก็แทบจะไม่ต้องพูดอะไรแล้วครับในเรื่องของของถ้าแค่หายไปสักแป,ป๊บนึงอ่ะจะรู้แล้วว่าน่าจะเจอเรื่องอะไรที่มันไม่ดีก็จะแบบตามกันตลอดว่าเอ๊ะวันนี้โอเคช่วงนี้โอเคไหมเป็นไงบ้างก <c oughs> ็ใใส่นค จริงๆเราเป็นการใส่ใจกันเงียบๆนะคะคือ<ช>คือเราอ่ะจะไม่ใช่คนที่อยู่ดีๆมาคุยกันหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีกลิ่นอะไรปแปลกๆเราเราไม,ไม่ไม่ใช่เวลาเราเวลามันจะมีคนสนิทกันอ่ะเวลามันจะมีความพฤติกรรมที่เปลี่ยนกรรมที่เปียนเราก็จะไลน์ไปหาพี่หนิงแล้ พี่หนิี่แค่เมันเป็นรู้ิเลยโอเคกว่าไม่ใช่มันเราก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะความเป็นห่วงของเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราเราจะผ่านเป็นวงกลมจนเดี๋ยวสักพักจนเราจะไปถึงเขาเองว่าแบบเป็นไรเราก็แบบนั่งคุยอะไรผมเป็นคนที่อธิบายไม่เก่งและเป็นคนที่พูดพูดตรงมากแล้วก็แล้วก็เวลาที่เราเกิดอะไรในในภาวะร่างกายเราพยายามเลี่ยงหลายๆอย่างที่เราไม่อยากปะทะกับ กับความรู้สึกของคนอื่นเพราะบางทีเราพูดไปโดยที่เราไม่ทันได้คิดอะไรเงี้ยเราไม่ใช่ไม่ทันได้คิดช้าหรือคิด,ค,ดคิดแบบว่าเอ๊ะคำนี้มันควรที่เป็นคําอื่นที่มันดูดีกว่านี้อะไรเงี้ยเราก็จะลองปรึกษาว่าเอ๊ะอันนี้มันเราทําถูกไหมอะไรเงี้ยบางทีก็จะถ้าเกิดว่าอยู่กับมุกมุกก็จะให้คำปรึกษาที่ดีกว่ามีรายละเอียดในการตอบที่ดีกว่าผมเยอะใช่ใช่บางทีเราเราเรา,เราจะพูดโดยที่เราเป็นคนแบบนี้มาแบบนานแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้อง อยู่กับมุกเราไม่ต้องระวังใช่ใช่ใช่พูดไม่เก่งแต่รัเงอใจเซอร์จิลลเหรอครับพี่เสิร์จิ้นเหรอครับแล้เวลาทะเลากันพี่แม่าสรงลอยแล้วเหรอไม่เคยทะเลาะครับผมไม่เคยชนะอยู่แล้วจริงจริงไม่เยว่าทะเลาะเสฮง ถ้าถ้าถ้ามันจะเสี่ยงเราต้องออกมาจากงานใช่ไม่ไม่ไม่เคยทะเลาะกันเราลดระทะเนาะเราไม่ลดลดความประทะใช่ใช่ใช่ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงแสดงที่บอกไม่เสี่ยงเลยว่าต้องเคยผ่านวิกฤตมันต้องมีการผ่านมิจฉตมานั้นก่อนไหมคือเราคุยกันตรงมากใช่ครับแบบแบบเวลาถึงเวลาถ้าคุยจริงๆอ่ะ ก็คุยซีเรียสเลยอะจะไม่ถาว่าเล่นไหมเราก็จะตอบกับแบบแรง,แรงไม่ได้แรงอย่างนง้นนะคะแรงแบบความจริงมาตรฐานคือแบบความเป็นจริงคืออันนี้คุณต้องเข้าใจใช่ใชเพราะว่าผมแบบพูดความจริงได้อย่างเดียวไมเทิ t คือแบบอ๋อมันต้องพูดเรื่องจริงทั้งหมดอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเรามีอะไรที่มันแบบ ไม,ไม่เข้าใจอ่ะลองลองอธิบายให้หน่อยได้ไหมในสงเราในการพูดเปิดใดใช่ค่ะเหมือนเวลาอะช่วงหนึ่งเขาอาจจะอยู่ในมูทหนึ่งถึงเวลาเราก็แค่ได้แค่เตือนเขาพูดกับเขาก็มันเป็นอย่างนี้นะแบบนี้นะเมืม่อไหร่ที่ทผมติดหรืออินโทรจับมันจะเป็นเรื่องลำบากใจสำหรับคนรอบข้างแหละ <c oughs> เพราะว่าผมจะไม่ค่อยเอาอะไร ปิดตัวเองไปเลยมันก็จะมีแบบช่วงนั่งนั่งคุยอะไรจับเข่าคุยอย่างการทำงานหลายๆอย่างที่เราแบบเฮ้ยนี่คือตัวเราแต่มุกจะเข้าใจแต่ว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจแล้วกลัวกลัวก็คือเซฟให้กันน่ว่าเฮ้ยอันนี้มันเราทําด้วยกันได้แต่ข้างนอกเราเราทำไม่ได้นะอะไรเงี้ยไม่ใช่ทาไม่ได้หรอกแค่แบบลองลองปรับดูไหมอะไรเงี้ยใช่มุกรู้สึกว่ามิตรภาพของเรามันคือการ เป็นห่วงกันและกันป้องก,ก,กันให้กันใช่คนสนิทกันมากเอาบงพูดกันเรื่องอะไรกันเคยมีแบบสีหน้าให้กันไมไม่เคยแต่อาจจะรู้สึกจุกหนูหนูไม่รู้นะว่าเขาจะจุกหรือเปล่าแต่หนูรู้สึกว่าบางอย่างที่หนูพูดหนูก็เป็นคนที่ตรงถ้าถึงเวลาที่จําเป็นจะต้องตรงหนูก็เลือกที่จะพูดตรงๆเพื่อให้ให้คุณต้อง รู้โดยที่เราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีมันคือความจริงครับมันคือความจริงเรา <c oughs> คือเวลาเรามองแงเราก็ <c oughs> จะแบบ <understood> <c oughs> ไม่ไม่เราเรามันคือมันคือสิ่งที่เราอยากได้ยินอะ่ะ <c oughs> คือหลายๆ <c oughs> สิ่งที่เราไปอยู่ในพื้นที่ที่คนอวยก็จะอวยเยอะคนที่แบบพยายามบอกแต่ว่ามันไม่ได้ตรงกับความรู้สึกเราซึ่งคาตอบเหมือนกันนั่นแหละแต่เราก็จะเลือกฟังในสิ่งที่มันมันตรงกับจริตเราหรือความรู้สึกความต้องการของเราจริงๆซึ่งผมสามารถบอกผมตรงๆได้ บอกตรงได้แต่มันก็จะมีน้อยด้วยความเกรงใจของหลายๆคนก็จะไม่กล้าบอกเราตรงๆกลัวว่าเราจะไม่เหมือนเดิมกับเขากลัวว่าเราจะเป็นแบบนู้นแบบนี้แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยทั้งพี่หนิงทั้งมุกทั้งเพื่อนเพื่อนที่อยู่ใกล้ชิดกันที่อยู่กันได้เพราะการแบบเตือนกันตรงๆว่าตอนนี้เริ่มเข้าภาวะที่ไม่น่ารักแล้วนะจะไม่น่ารักแล้วนะถ้ายังทําแบบนี้ต่อไปอะไรเงี้ย เาเป็นคนหนึ่งในไม่กีคนใีมทเขาพูดหอเลที่จะแบบว่าเชื่อต่กแบบต้องเหตุผลซึ่งซึ่งเขาเขากองมาแล้วเขากองมาแล้วก็คือเป็นเซฟโซนให้กันได้กองมาแล้วใช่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 คือก่อนน้านี้เราเราเหมือนแบบพอเข้มเป็นคนที่ต้องดูแบบแข็งแรงตลอดโดยที่แบบไม่รู้ความรู้สึกตัวเองดูแข็งแรงเนี่ยอะไรก็ทําได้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 โดยที่ไม่รู้ว่าได้จริงๆไง ก็ก็อยู่ด้วยกันก็จะแบบเราก็จะอ่อนแอได้ถ้าผมว่าตังตัดตคนต่างีแฟนเราจะห่วงเขาไม่ด้ตรงนี้ตรงนี้ต้างหมาย้างถ้าของมุกเองอ่ะผมว่าเขาเขาดูของตัวเองมาดีแล้วแหละก่อนที่จะเป็นแฟนกันไทยไ<ม>ส่วนของเราส่วนของเราเราเราก็ต้องกองของเราดีแล้วแหละการห่วงมันก็เลยแบบไม่มี ไม่มีถ้าคุณเลือกแล้วมันก็คือดีที่สุดสําหรับคุณแล้วเขาเคยพาเขาเคยพามาหาอะไรหรือไร่างเงียไม่เคยเลยไม่เคยใจเย็นๆนะคะทุกคนใจเย็นไม่เคยไม่เคยเรื่องไม่ค้าเป็นเรื่องค้าก็อเห็นว่าก็ถือว่าเป็นเซฟโซนเป็นเซฟโซนเป็นเซฟโซนใช่ใช่คือคนเรามันมีหลายมิตินะในเรื่องงานในเรื่องเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรเงี้ยมันมีหลายมิติแล้วแต่ว่าช่วงจังหวะนั้นเราเจอกับมุมมองไหนมากกว่า ก็จะคุยกันเรื่องนั้นได้ดีลองทิ้งตัวใส่กันได้ใช่ใช่ใช่ทิ้งตัวใส่กันได้จนใหญ่ผมจนใหญ่ผมใช่ค่ะใหญ่ผมอยากจะรู้ว่าเออถ้าผมวันนี้ความนิยมความเป็นเข้มงุกอนนี้คืออะไรมิตรภาพที่ดีใช้คำว่าอะไรอ่ะ มันมันเป็นคนในบ้านไปแล้วอ่ะใช่ไหมเป็นคนแบบในบ้านไปแล้วซึ่งบางทีเราก็อาจจะมองข้ามเพราะความสนิทนเราอาจจะมองไม่เห็นในในในบางอารมณ์เพราะว่ามันอยู่ใกล้ชิดเรามากๆแต่เมื่อไรที่เราแบบออนแอเราเราจะเห็นเขาอยู่เสมออะไระใช่ใช,ใชมันเลยแบบให้คำนิยามได้ยากเพราะเราก็อยู่กันแบบนี้มาแบบนานแล้ว ไม่หายแล้วครับเคมุกไม่หายไปจากกัรน้องซีนีสกลับมาแต่ใจก็ยังปิ้งมงิ้กับเคมุกได้อยู่ใช่ครับแต่ว่าจะเจอเราในในรูปแบบใหม่เราอาจจะไม่ได้มากันหวานเจี๊ยบเราอาจจะมากันในแนวแบบงานที่ที่ดุดันเออมาอีกแนวหนึ่งเป็นเป็นเคมีใหม่ๆจะไม่ได้มาแบบหวานเจี๊ยบจะเป็นความน่ารักในอีกแบบหนึ่งแทน อาจจะแข็งแข็งใส่กันหน่อยได้ๆอาญาพี่เข้มพาพหัวพี่หน่อยข่าววันนี้พี่ต้องพากยังไงพี่ต้องพากันนะพาดีๆนะหัวใหม่หายหาเจอแล้วใช่ไหมไม่ใช่ชาโชว์สำนักงานใหญ่เอสำนักข่าวขโมยอักษรย่ออักษรย่อเด็กอักษรย่อเด็กขโมยใหม่ของอีกสำนักข่าว เกือบมีการจิกมดตบวิทจิคุณพ่า